อันนี้เป็นการ แสดงในส่วนของรูปภาพในอดีตกับ อดีตกับปัจจุบันนะครับขอให้คุณรุ่งโรจน์ช่วยแนะนำในเรื่องของรูปของอดีต
ครับ
กับปัจจุบันครับ
รูปแรกเป็นนักเรียนฮะ เป็นนักเรียนอยู่ครับ
ครับ เส้นผมก็ขึ้นดกดำดีนะครับครับ
ครับ แต่ไว้ไม่ได้ไว้ผมอะผมว่านั่นนะฮะแล้ว
อ๋อครับ
มาปี นี่ตอนหนุ่มครับ
อ๋อครับครับ
สมัยหนุ่มนะฮะครับจะเป็นลักษณะนี้ออกมา
ครับ ครับ
ตอนหนุ่มครับ แล้วเสร็จแล้วมาปี47
ครับ
เริ่มปี47เห็นชัดว่าร่วง
ครับ
ตรงนี้ไปทำเคารพศพพระพี่นางเธอ
ครับครับ ครับแล้วหลังจากนั้นก็ได้รับเพื่อนแนะนำมานะครับให้ใช้
ครับแนะนำมาใช้ครับ
ครับ ใช้ไปแล้วก็อันนี้คือก่อนนะครับ
ครับก่อน
ก่อนใช้นะครับแล้วหลังใช้
แล้วหลังใช้มาผมขึ้นเต็มมาครับ
อ๋อ เพื่อนๆที่ทักเยอะไหมครับเกี่ยวกับเรื่อง
ทักเยอะบางทีไม่เชื่อ
ครับ
บางทีได้มาขอจับผม
อ๋อครับครับ
ดึงว่าผมปลอมหรือเปล่า
อ๋อครับอืมครับ
ครับลักษณะนี้มา แล้วก็หนวดเขาขึ้นเลย หนวดเขาขึ้นหนวดเขาพร้อม
ครับ
แขนก็ขนมือนี่ขึ้น
ครับ
นะขึ้นทั้งขาด้วยครับ
ครับ อ๋ออันนี้จะไปเห็นได้ชัดนะครับว่าเส้นผมบริเวณตรงด้านหลังของคุณรุ่งโรจน์เนี่ย ผมขึ้นน้อยมากนะครับ
ครับ
จากรูปนี้นะครับก็คือก่อนใช้นะครับแล้วหลังใช้ มี เยอะมากครับ
เยอะมากครับ
อันนี้ใช้เวลาประมาณกี่เดือนครับ
อันนี้เป็นมันรู้สึกจะ3 เดือนขึ้นไปถึงปี
อ๋อครับ
ครับจึงจะเห็นเยอะครับ
ครับแล้วในกรรมวิธีของการเคล็ดลับหรือในการที่จะ หมักหรือจะใช้ยังไงครับช่วยแบ่งประสบการณ์นิดนึงครับ
ครั้งแรกใช้ไปประมาณ2 อาทิตย์
ครับ
ผมจะนิ่ม
อ๋อครับ
จะสังเกตเลยว่าผมนิ่ม
ครับ
ต่อไปก็เราก็อยากให้มันขึ้นเยอะๆ
ครับ
ก็ใช้เยอะหน่อย
อ๋อครับ
เสร็จแล้วก็นวด
ครับ
พร้อมหมักก็หมวกหมักไว้เวลานอนก็หมัก
อืมครับ อืมครับ
แล้ววันธรรมดาเขาให้ใช้แค่2 ครั้ง 3 ครั้ง
ครับครับ
ผมใช้บางที10 ครั้งก็มี
อืม10 ครั้งครับ
ครับตรงนี้
แล้วการหมักนี่หมักยังไงครับหมายถึงว่าเอาผ้าคลุมด้วยไหมครับหรือ
เอาหมวกคลุมเลยฮะแล้วก็เวลานอนมันก็คลุมไว้
อ๋อเอาหมวกคลุม ครับ อ๋อครับ
เวลาใช้ปั๊บหมวกคลุมมันก็ขึ้นเยอะฮะ
อืมก็คือฉีดทั่วหัวแล้วก็นวดได้ใช่ไหม
ฉีดเข้าหัวครับนวดนะ
อ๋อครับ
ถ้ารูปหน้ามาก็ขน
อืม
เนี่ยขึ้นหมดเลยขน
ครับครับ
หนวดขึ้นฮะ
ครับ นะครับก็ในส่วนของแชมพูกับ hair tonic นะครับ เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับในส่วนของผู้ใช้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ ได้รับโอกาสจากคุณรุ่งโรจน์นะครับซึ่งโดยปกติทั่วๆไปแล้วเนี่ย ผู้ที่จะให้สัมภาษณ์อย่างนี้น้อยมากนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการแสดงออกหรือต่างๆซึ่ง คุณรุ่งโรจน์มีการแสดงออกที่มี ชัดเจนนะครับ ก็เหมือนเป็นการแชร์ประสบการณ์แบ่งปันเพื่อให้กับผู้ที่มีปัญหาด้านเส้นผมได้รับประสบการณ์และมีความมั่นใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของ ชาโมกมากยิ่งขึ้นนะครับ และป้ายนี้นะครับเป็นป้ายที่เราได้ไปออกงานที่ต่างประเทศนะครับ ไปที่เมืองชีอานนะครับ เราได้รับโอกาสจากหน่วยงานกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ แห่งประเทศไทยนะครับ จากการคัดเลือกทั้งหมด 80 บริษัทนะครับ เหลือ 6 บริษัทนะครับ แล้วเราได้ออกงานในวันที่ 5-9 เมษายน 56 ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็แสดงเห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของชาโมกเรามีหลายหลายผลิตภัณฑ์นะครับ ในเรื่องของ เป็นตัวอันดับหนึ่งของเลยก็คือแชมพูกับ hair tonic นะครับนี่คือในส่วนของ hair tonic นะครับ แล้วในส่วนของนี้คือแชมพู นะครับ แชมพูนะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ในเรื่องของ White Day White Night นะครับ เกี่ยวกับเรื่องผิวหน้านะครับ ในเรื่องของการแก้ฝ้าและหน้าขาวนะครับ แล้วก็มีเจลล้างหน้านะครับ สำหรับช่วย รักษาความเป็น ด่างของใบหน้านะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ aging นะครับ ในเรื่องของการขาดคอลลาเจนนะครับของ Super Anti Aging นะครับ แล้วก็มีในส่วนของผลิตภัณฑ์อื่นๆของตัวกันแดดนะครับ เป็น sunblock ชาโมกนะครับ แล้วก็มี ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของ White Day White Night ซึ่งตัวนี้โทษครับในเรื่องของ Body Lotion ซึ่งตรงนี้ในส่วนของชาโมก ยกเลิกการผลิตไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเป็น ของ Maxa แทนนะครับ เป็น Whitening Body Mask นะครับครีม
อืม
นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Maxa นะครับ ที่เกี่ยวกับ ครีมทาบริเวณ จุกนมนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวเคคูโดสนะครับ เกี่ยวกับ anti แอนเซนเซรั่มนะครับ แล้วก็มี วิตามินซีเซรั่มนะครับ ซึ่งในรายละเอียดทางผู้ สนใจสามารถติดตามจากเว็บไซต์ของบริษัทโกชาโมกได้นะครับ chamokee.com นะครับ ขอทวนอีกครั้งนะครับ chamokee.com ครับ ครับจบการสัมภาษณ์ในส่วนของ คุณรุ่งโรจน์นะครับ เจริญธัญลักษณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ของผู้ใช้ในเรื่องของ hair tonic กับแชมพูครับ สวัสดีครับ